มาครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ เป็นทริปตกปลานะครับ วันนี้พักผ่อนนะครับ หยุดพักผ่อนทริปวันหยุดนะครับ เลี่ยมๆครับเลี่ยมๆ นี่เราก็จะออกไปหมาย กองหน้าละแมนะครับ แล้วก็ติดตามรับชมใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ EP 2 นะครับ ตอนนี้ก็ถึงแรมไต่ทัดแล้วนะครับ แรมไต่ทัดนะครับ ใครสนใจลงเรือก็มาได้เลยนะครับ แรมไต่ทัดนะครับ สนใจติดต่อผมมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ให้เฟซนะครับ ใครที่มาหลังสวนหรือว่า มาชุมพรแล้วไม่มีที่ลงเรือก็ มาแวะมาได้นะครับ แรมไต่ทัด อยู่ในกระติก ถือ ถ่าย นี่ก็ลงน้ำแล้วนะครับ วอร์มเครื่องไปก่อน อะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปติดตามต่อ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ ต่อกันที่ EP ต่อไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังทอลิ่งนะฮะ เราทอลิ่งมาจากกลางอ่าวนะครับวันนี้ เก็บไป3แต้มนะครับ ไปเกือบ5แต้มนะครับ ไอ้ที่หลุดนี่ไม่ใช่อะไรนะ มันกัดไม่โดนตาเบ็ด ไอ้ปลาเหยื่อใหญ่ นี่เรากำลังทอลิ่งกัน คลื่นโคตรใหญ่นะครับ คลื่นเด้งโหเด้งสุดๆเลย ตอนนี้เรากำลังทอลิ่งเข้าคลองกันนะครับ นี่เชื้อปลาพ่อดู เดี๋ยวขึ้นฝั่งผมจะถ่ายผลงานให้ดูกันนะครับ เพราะว่าผมไม่มีกล้อง GoPro ไงเวลาถ่ายเวลาปลากินนะมันไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ว่ากล้อง GoPro ขายแดกไปแล้วนะ อันนี้เรากำลังทอลิ่งกันอยู่นะครับ ทอลิ่งด้วยเหยื่อ cast นะ เพื่อ ท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าผมทอลิ่งกับเหยื่ออะไรเหยื่อ cast นะครับ แล้วก็เรือที่ผมใช้ก็เป็นเรืออลูมิเนียมนะครับ ของออสเตรเลียครับสเตเซอร์นะ14 ฟุตนะครับ ท้องวี เครื่อง30แรงยามาฮ่าเบิกศูนย์นะครับ เครื่องเลี่ยมๆเลย
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นฝั่งแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายผลงานให้ดูนะครับ สวัสดีครับ อยู่ที่เดิม บรรยากาศยามเย็นนะฮะ เรืออลูมิเนียมก็เฟี้ยวได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรือใหญ่นะครับขอแค่เร็วก็พอครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เก็บมา3 แต้มนะครับวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายผลงานให้ดูตอนขึ้นฝั่งนะครับ คอลลิ่งนะคอลลิ่ง เรือเล็กออกจากฝั่งได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าฝั่งกันแล้ว แล้วก็ทอลิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะได้อีกสักผลงานนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ขวาไปขวาไป ขวา
ขวาไปดิปลา อยู่ฝั่ง
เห็นว่ามีคนจะซื้ออินทรีวะ
ฮะ
เห็นว่ามีคนจะซื้ออินทรี ไม่รู้ใครอยู่กับตาทิต
พร้อมหรือเปล่า
ไม่รู้
พร้อมไหม
เขาบอกเขารอชมผลงานอยู่วะ ธนาคารไทยพาณิชย์ นี่มีลูกค้ามาซื้อแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยขากลับขึ้น
ผลงานของเรา630ครับ
เอาไว้รถเอาไว้กิน
250ครับ
ขึ้นกับ2 เมตรนะโอ้ยพอได้ค้านเข้ามา
8182
มันช่วงบ่ายๆมันมา
ช่วงบ่าย 3บ่าย 4 โมงนี่แหละ
วันลบ
800ไหม
ครับวันลบ
ปลาขึ้นอยู่นี่ที่
ปลาสาก
ลบเพชรเจริญ
ผลงานครับผลงานวันนี้
กุ้งแล้วมันสิแตก
นั่นแหละหาขายปลาได้ไปละ3 ตัวก็ไม่ต้องไปรับจ้างเขาแล้วเรือก็มี
จานเล็ก
ไปแล้วนะ
วางแต่หมองเก่า
ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ออกงานแล้วนะไม่ได้ทำงานแล้ว
ก็หายเสียลูก
เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยว
พ่อถือ
น้าไปเที่ยวด้วยสักวัน
จะขึ้นไปไหน
เดี๋ยววันนี้เสียตัดจอง
เหมา
ขึ้นดีๆนะขึ้นดีๆนะ
เท่าไหร่ 1,000เอาวันเท่าไหร่เดี๋ยวจะพา
เอาเท่าไหร่พ่อ
ฮะ
พวกไปสักวันหนึ่ง
มือละ5,000หมดเลยเว้ย
โอ้ย
ใส่ตีมาไปนะตีไม่ไปนะ
ตัวไปตกปลาได้สบอคิดไปแล้วกันคิดมันหมานว่าหมานน่ะ ตกกุ้งก็ยังได้กุ้งเอกพง
เกี่ยวดีว่าตะกร้อ
หาอยู่เนาะ
เดี๋ยวอยู่ดีเนาะ ของไม้มันเบาเพราะของไม้มันโลครึ่ง บ่ค่อยเกาะ
แล้วเดอร์ของอะไรนะแต่
อะไร
ของ
การมินเหรอ
รอแรงตัวใหม่ล่าสุด มีแผนที่ด้วย
ลดไป 3-4 ดอก ต้นสั้นละแน่นเลยมือนี้ เหยียบเป็น
นั่นน่ะ
น้ำคุณนะวิ่งกันไหลอยู่
เอาโทรศัพท์ไปเอาไปลูกมืด
ขอบคุณมากครับน้าต๊อด
ครับไป
ไม่ได้ปลาสากไว้ให้ลุงทิศทีไม่มีปลาสากเลยมันไม่ได้เลยวันนี้
ไอ้ ปลามันนี่ว่ามันนี่บ่เน่ากันบ่ เอาจริงๆไปใช้ร่างแข็งเอาไว้บอกแม่บ้าน
ไปใส่ไปเดี๋ยวแม่ไปเอา
ครับ
ได้
ฝากไป
มันสิเน่าก็โทรศัพท์ที่ 5 ทุ่ม
ปลาเล็ก
นะ
ปลาเล็กเยอะไหม
ปลาเล็กปลาสีกุลมีกี่ตัว
เอาไปแซ่ไปบ้านพี่ทิศเด้อ
ฮะ
แต่ชิมาก่อนบ่
ก็เอาแฝกไว้บ้านก็ไปแวะเอาที่บ้าน
ท่านเอาบ้าน
ก็เดี๋ยวเอาใส่ลังนี่ไว้
โอเค
เอา
เออ
เพราะย่านมันเน่านะ
รับรองว่าเปลี่ยนโตกันแล้วกันล่ะ
เปลี่ยนกับเปลี่ยนรถเอาตัว
เปลี่ยนก็ได้ไม่ยาก
ใหญ่
เอาตัวใหญ่ให้ก็ได้
ตอนนี้เราก็ขายปลาเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลืออีก2ตัวนะครับตอนนี้ ยังไม่ทันเข้าบ้านก็มีลูกค้า ขาประจำมาแล้วนะครับ จัดไป1ตัวนะครับ4โลกว่า
4 โลกว่าได้
พระอาทิตย์ตก
ไปไปไปช่วงนี้
เอาถือก่อน เราเดอร์ไม่เอา
อะไรทำอะไรนะ เรือมาเปล่า
ทำไมพ่อไม่ขับอ่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
ทับไปดิ นี่ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงของปากน้ำหลังสวนนะครับออกขวา ขึ้น